วาร์ปกูอยู่ไหน กว่าจะขึ้นมาถึงที่นี่สินะ ที่ที่เขามาแจกวาร์ปกัน ช่างไกลซะเหลือเกินกว่าจะขึ้นมาถึง ไหนละวาร์ป คนแจกวาร์ปมันอยู่ไหนวะ ฮึ เฮ้ยทุกคนเจอแล้ว ไอ้หมอนี่ไงที่โพสต์แล้วไม่แจกวาร์ป มึงจะเก็บไว้ชักว่าวคนเดียวหรือไง ฮะเก็บไว้ดูคนเดียวเชื่ออะไรของพวกมึง กูก็มาหาวาร์ปเหมือนกันเว้ย กูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น อย่ามาตอแหล อย่าคิดว่าฉันคนนี้น่ะไม่รู้นะ ว่าแกมีวาร์ปและเก็บไว้ดูคนเดียวอีก วาร์ปเอิบอะไร กูไม่มีเลย เอะอะก็หาแต่วาร์ป ทั้งๆที่ใน Google Translate ก็มี มึงก็สรรหามาขอวาร์ปจากกูอีก ถ้าพวกมึงอยากได้ขนาดนั้นแล้วก็ก็เอาไปเลย S O N E ขีดสามศูนย์ศูนย์ I P Z Z ขีดสามห้าหนึ่ง B A N K ขีดหนึ่งเจ็ดเจ็ด N A C R ขีดแปดสามเก้า B A B ขีดหนึ่งสี่ศูนย์ K T K C ขีดหนึ่งแปดหก P R I N ขีดศูนย์หนึ่งเก้า S O R A ขีดห้าสี่เจ็ด M I D V ขีดแปดศูนย์เจ็ด โอ้มันช่างสุดยอดซะเหลือเกิน นี่มันสุดยอดจริงๆมีแต่เรื่องเด็ดๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะครับพี่ที่แจกวาร์ป